ทางด้านของผู้นำรัสเซียก็มีการสั่งปลดนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมหลังจากเกิดปัญหาการจัดส่งเสบียงไปยังกองกำลังในยูเครนจนทำให้การสู้รบมีปัญหาแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนให้พลโทมิคาอิลมิเซนเซฟซึ่งเป็นเจ้าของฉายามือสังหารแห่งมาริโอโปเข้ารับตำแหน่งหน้าที่ตรงนี้แทนค่ะ
ส่วนที่รัสเซียนะครับที่กรุงมอสโกวันนี้มีบรรยากาศที่ชายชาวรัสเซียเดินทางไปสมัครรับใช้ชาติเพื่อที่จะเป็นทหารกองหนุนในการสู้รบกับยูเครนเพิ่มเติมภายหลังจากที่ประธานาธิบดีปูตินได้สั่งเรียกระดมพลครั้งใหญ่นะครับไม่ต่ำกว่า สามแสน นายเพื่อที่จะเตรียมรับมือกับการโจมตีและการสู้รบกับยูเครนที่กำลังจะมาถึงนะครับโดยอีกด้านหนึ่งนะครับมีการคาดโทษนะครับสำหรับใครที่หนีหมายเรียกทหารในครั้งนี้อาจจะถูกทางการสั่งจำคุกถึงสิบปีเลยนะฮะ
ซึ่งโทษที่สูงถึงจำคุก สิบ ปีนี่เองนะคะก็ทำให้ชายชาวรัสเซียค่ะที่อยู่ในกำลังพลสำรองแล้วก็ผู้ที่เคยผ่านการเป็นทหารมาแล้วพากันเดินทางไปยังศูนย์เกณฑ์ทหารหลังจากประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินสั่งระดมพลบางส่วนเพื่อปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพของรัสเซียซึ่งขณะนี้กระบวนการเกณฑ์ทหารเกิดขึ้นแล้วทั่วรัสเซียมีคลิปวิดีโอรถรับส่งผู้มาเกณฑ์ทหารโพสต์ลงสื่อสังคมออนไลน์โดยกระทรวงกลาโหมรัสเซียได้เผยแพร่ภาพเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเป็นภาพชาวรัสเซียเข้ารายงานตัวเข้าเป็นกำลังพลสำรองหรือว่าทหารเกณฑ์ที่ศูนย์รับลงทะเบียนรายงานตัวในเมืองวลาดิวอสต็อกส่วนที่เมืองเปโตรพาฟลอฟนะคะก็มีการมอบปืนไรเฟิลให้กับเหล่าทหารเกณฑ์ที่เข้ารายงานตัวกับกองทัพรัสเซีย โดยกองทัพรัสเซียระบุว่าทหารใหม่ต้องเตรียมตัวก่อนถูกส่งไปยังแนวหน้าโดยทุกคนต้องผ่านการฝึกและก็ศูนย์อบรมโดยสำเร็จใน สามแสน คนทันทีซึ่งงานหลักของพวกเขาก็คือการป้องกันและก็คุ้มกันเมืองหน้าด่านของรัสเซียและก็ช่วยป้องกันการโจมตีของผู้ก่อการร้ายในดินแดนที่ถูกปลดปล่อยขณะเดียวกันนะคะก็ยังมีข่าวลือและก็ข้อมูลเท็จแพร่สะบัดนะคะในโลกออนไลน์ทำให้ทางรัฐบาลของรัสเซียต้องมีการออกแถลงการเกือบทุกชั่วโมงโดยทางการระบุนะคะว่าไม่มีการบังคับให้ประชาชนมาสมัครเป็นทหารและที่ผ่านมากองทัพระดมพลเฉพาะผู้ที่อยู่ในกำลังพลสำรองและผู้ที่มีประสบการณ์ทางการทหารอีกทั้งมีการเปิดสายด่วนเพื่อตอบคำถามผู้ที่สนใจสมัครเข้าเป็นทหารแล้วก็ครอบครัวของพวกเขาด้วยซึ่งก็มีรายงานนะคะว่าประธานาธิบดีปูตินได้ลงนามในพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการลงโทษสถานหนักต่อทหารอาสาที่ยอมจำนนให้แก่กองกำลังฝ่ายศัตรูและหนีทัพหรือว่าปฏิเสธการสู้รบมีการระวังโทษจำคุกสูงสุด สิบ ปีโดยคำประกาศของปูตินครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันหลังจากผู้นำรัสเซียมีการสั่งระดมพลกำลังสำรอง สามแสน นายเพื่อที่จะสู้รบในยูเครน ส่วนทางด้านของผู้ว่าการไครเมียก็เปิดเผยนะคะว่าลูกชายของเขาก็ถูกเรียกตัวในการระดมพลของรัสเซีย ซึ่งก็ถือว่าไม่มีข้อยกเว้นทางกฎหมายต้องเหมือนกันสำหรับทุกคน แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ว่าประเทศต้องการกำลังเหล่านี้ เพื่อเป็นกลุ่มป้องกันทดแทนฐานแนวหน้าที่ออกไปต่อสู้ และล่าสุดค่ะรัสเซียก็ยังสับเปลี่ยนตำแหน่งสำคัญในฝ่ายพลาธิการกองทัพ หลังจากถูกกองทัพยูเครนโจมตีอย่างหนักในสงครามเจ็ดเดือนที่ยูเครน โดยกระทรวงกลาโหมรัสเซียแถลงว่าผู้นำรัสเซียได้สั่งปลดพลเอกดิมิทรี บูคากอฟ วัย หกสิบเจ็ด ปี ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยกลาโหม หลังจากเกิดปัญหาในการจัดเสบียงสนับสนุนกองทัพรัสเซียในยูเครน จนทำให้ตกเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบในปฏิบัติการทางทหารในยูเครน แล้วก็มีการแต่งตั้งให้พลโทมิคาอิล มิเซนเซฟ วัย หกสิบ ปีมาทำหน้าที่แทนซึ่งพลโทมิคาอิลถูกชาวยูเครนตั้งฉายาว่าเป็นมือสังหารแห่งมาริอูโปล เพราะเป็นผู้นำในการเข้ายึดโรงเหล็กฐานบัญชาการของยูเครนในมาริอูโปล ขณะเดียวกันนะคะทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของรัสเซียมีการแถลงต่อที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น จี เอ ครั้งที่ เจ็ดสิบเจ็ด เมื่อวันเสาร์โดยกล่าวถึงพื้นที่ขัดแย้ง สี่ แห่งในยูเครนได้แก่โดเนส ลูฮันสก์ เคียซอน และซาปอริเซีย จัดการลงประชามติระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน ว่าจะเข้าร่วมกับรัสเซียหรือไม่ โดยขอยืนยันค่ะว่ารัฐบาลมอสโกพร้อมยอมรับผลการลงประชามติดังกล่าว ไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบใด และเน้นว่าดินแดนทั้งหมดภายใต้อำนาจอธิปไตยของรัฐบาลมอสโก และดินแดนที่ขึ้นตรงกับรัฐบาลมอสโกนั้นจะได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายของรัสเซียโดยมีการกล่าวเพิ่มเติมกับสื่อมวลชนนะคะ เกี่ยวกับโอกาสในอนาคต ว่าจะมีการหารือแบบพบหน้าตัวต่อตัวระหว่างเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐกับรัสเซียหรือไม่ โดยให้คำตอบนะคะว่าฝ่ายตะวันตกทำลายคำมั่นสัญญาก่อน และรัสเซียไม่เคยปฏิเสธการพบการหารือ แต่ท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้รัฐบาลมอสโกจะไม่ดำเนินการก่อน ทางด้านของรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของยูเครนก็กล่าวถึงแถลงการณ์นะคะของรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของรัสเซียว่ายูเครนจะไม่ยอมแพ้ และก็เรียกร้องให้ประเทศมหาอำนาจนิวเคลียร์ให้ร่วมกันแสดงจุดยืนว่าประชาคมโลกจะไม่อดทนต่อการคุกคามของรัสเซียค่ะ